เดี๋ยวไม่มีอะไรมากครับเพราะว่า แบตแบตจะหมดนะตอนนี้เดี๋ยว ดูในรายการกูไม่มีคลิปจะลงนะครับ อันนี้แบตหมดแล้วผมนะอันนี้ไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้ว นะครับโอเคแค่นี้ครับ คามุย ไอเอ็น เต้น เต้นเต้น Perfect. คน ชื่นใจ Perfect.